เปิดร้านขายปุ๋ยยาเนาะ แล้วเราก็มีเวลาว่าง คือช่วงที่ลูกค้าบ่เข้า เราอยากหาอย่างเสริม ไปๆมาๆหนอนนกน่าจะตรงคอนเซปต์ที่สุดละ ลงทุนน้อยบ่ยุ่งยาก ใช้เวลาศึกษาประมาณ 1 ปีค่ะ ตอนแรกเนี่ยซื้อมา 3 โลสำหรับหนอน ป้อแม่พันธุ์เนี่ย 1 โล ก็ก้อยเลี้ยงมาจนตอนนี้มีประมาณ 300 กระบะค่ะ จะเลี้ยงแบบในโรงเรือนระบบปิดค่ะ รอบมุ้งทั้ง 4 ด้านเลย หลักๆเลยเนี่ยจะมี 2 สายพันธุ์ค่ะ Yellow Mealworm กับ Black Mealworm เราเลี้ยงอยู่เนี่ยเป็น Yellow Mealworm ค่ะ จะมีประมาณ 200-300 กระบะ จะเพิ่มพื้นที่เพิ่มกระบะอีก เพราะว่าตอนนี้ของเราพอส่งค่ะ มันสามารถเป็นอาชีพเสริมที่เสริมรายได้ของเราจากอาชีพหลัก ใช้เวลาว่างเพื่อเป็นประโยชน์ขึ้น ซึ่งตอบโจทย์ชีวิตเราได้ดีค่ะ รายได้ของเราเนี่ยหลักๆจะมาจากหนอนที่ขีด 45 บาทนะคะ ป้อพันธุ์แม่พันธุ์ขีดละ 350 รายได้รวมๆตอนนี้รายได้ขั้นต่ำของเราอ่ะจะมีอยู่ที่ 20,000 ต่อเดือน สูงสุดจะอยู่ที่ 30,000